สวัสดีพี่น้องในทีมนมัสการทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ให้เราได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ให้เรามาศึกษาถ้อยคำของพระองค์ร่วมกันนะคะ ในชีวิตคนหนึ่งที่บอกว่าเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือถ้อยคำของพระเจ้า ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราต้อง เรียนรู้และเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อที่ชีวิตของเราจะได้สำแดงออกมา ตามแบบอย่างของถ้อยคำของพระเจ้านะคะ และถ้อยคำของพระเจ้าก็คือองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง ในพระธรรมยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งได้บันทึกไว้ว่า ในประถมกาลพระวาทะดำรงอยู่ และพระวาทะทรงสถิตอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า ในนี้ใช้คำว่าพระวาทะ แปลว่าถ้อยคำนั่นเองค่ะ ถ้อยคำในที่นี้ก็คือตัวขององค์พระเยซูคริสต์เอง คือพระเยซูคริสต์ทรงเป็นถ้อยคำ พระองค์คือถ้อยคำแห่งความจริง พระองค์เป็นความจริงและพระองค์เป็นชีวิต ฉะนั้นวันนี้เราบอกว่าเราเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เราเป็นผู้ที่รักในองค์พระเยซูคริสต์ เราก็ควรที่จะมีถ้อยคำของพระเจ้าในชีวิตของเราเช่นกัน เราก็ควรให้ความสำคัญกับถ้อยคำของพระเจ้าเช่นกัน เพราะว่าถ้อยคำนั้นก็คือองค์พระเยซูคริสต์เอง ฉะนั้นนะคะ ในชีวิตของเรา เราปฏิเสธไม่ได้ว่า เราต้องพูดอยู่ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะพูดน้อยพูดมาก แต่ยังไงทุกคนก็ต้องพูด แล้ววันนี้ เราพูดอะไรออกจากปากของเราในทุกๆวัน ถ้าวันนี้เราไม่มีถ้อยคำของพระเจ้า เราก็จะพูดไปเรื่อย เราก็จะไม่รู้ว่าในถ้อยคำของพระเจ้าพูดยังไง เราก็จะพูดตามอย่างของโลกนี้ นะคะ และ ถ้อยคำของพระเจ้าก็ยังเป็น ดาบ แห่งพระวิญญาณที่ อยู่กับเรา และ คอยช่วยเหลือเรา และคอยทำลายล้างการงานของศัตรู ในพระธรรมฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน ในนี้บอกว่าพระเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นไม่ตาย ทรงพระรานุภาพอยู่เสมอ คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆ แทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ พระวาทะนี่แหละค่ะ คือถ้อยคำ คำว่าพระวาทะคือถ้อยคำ ถ้อยคำของพระเจ้านั้นยังมีชีวิตอยู่ และมีฤทธานุภาพด้วย และสามารถทำลายล้าง คำหลอกลวงทำลายล้างการงานของศัตรู ถ้าวันนี้เราเป็นผู้หนึ่งที่รักถ้อยคำของพระเจ้า ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า เราจะรู้ได้เลยว่าอะไรที่มาจากศัตรูที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะผ่านทางความคิดหรือคำพูดของคนคนใดคนหนึ่ง เราจะรู้ได้เลยว่าสิ่งนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า เราก็จะปฏิเสธได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่รู้ถ้อยคำของพระเจ้า เราก็ได้ยินอะไรมามากมาย แต่เราไม่สามารถแยกแยะได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีถ้อยคำของพระเจ้า แต่ถ้าวันนี้เรามีถ้อยคำของพระเจ้าแน่นอนว่าเราจะปฏิเสธ สิ่งที่ไม่ใช่ถ้อยคำของพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำที่โกหก เป็นถ้อยคำที่ไร้สาระต่างๆ ฉะนั้นอยากหนุนใจว่า ให้เรารักถ้อยคำของพระเจ้า เมื่อเราบอกว่าเรารักพระเยซูเราก็จะรักถ้อยคำของพระเจ้า และให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นมีผลในชีวิตของเรา และเมื่อเราศึกษาถ้อยคำของพระเจ้า เราจะเริ่มเรียนรู้ว่าพระเจ้าคิดยังไงบ้างในเรื่องต่างๆ เพราะว่าถ้อยคำของพระเจ้าคือวิธีการของพระองค์ที่ใช้สื่อสารกับเรา วันนี้เราอยากรู้จักพระเจ้ามากขึ้น เราก็ต้อง อ่านถ้อยคำของพระเจ้า ในถ้อยคำของพระเจ้ามีทุกอย่างนะคะ ข้าพเจ้า สามารถที่จะพูดได้เต็มปากเลยว่ามีทุกอย่างจริงๆ บางครั้งเราคิดว่าเฮ้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้ในพระคัมภีร์จะมีคำตอบให้กับเราเหรอ แต่เมื่อเรามาอ่านและศึกษา เอ้ยเรา ได้รับคำตอบจริงๆค่ะว่าเป็นเรื่องที่ มันไม่น่าจะมีในพระคัมภีร์แต่มันมีทุกอย่างจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งาน เรื่องความรัก หรือว่า เรื่องการคบเพื่อน หรือว่าอะไรเรื่องต่างๆ มันมีหมดนะคะ ในเรื่องในอยู่ที่อยู่ในถ้อยคำของพระเจ้า ทุกเรื่องมีอยู่ในนี้หมด บางครั้งเราคิดว่าโอ๊ยพระคัมภีร์เป็นอะไรที่น่าเบื่อเหลือเกิน ไม่อยากอ่าน มันไม่เห็นจะสนุกเลย ไม่เหมือนนิยาย หรือไม่เหมือนการ์ตูนที่เราอ่านแล้วรู้สึกมีความสุขกับมัน แต่วันนี้อยากให้เรารู้ว่าถ้อยคำของพระเจ้า เมื่อเราได้อ่านแล้วเราจะ มีความอิ่มเอมใจ เรารู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งที่เราได้อ่านนะคะ และเราจะพบคำตอบทุกอย่างในถ้อยคำของพระเจ้า ให้เราให้ความสำคัญในถ้อยคำของพระเจ้า สมกับที่เราบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้า ให้สมกับที่เราได้รับการไถ่ขององค์พระเยซูคริสต์แล้ว วันนี้เราได้รับการไถ่ โดยนามขององค์พระเยซูคริสต์ และเราก็จะให้ความสำคัญมากในถ้อยคำของพระเจ้า เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นถ้อยคำนั้น ที่จะเป็นจริงในชีวิตของเรา ถ้าวันนี้เราไม่รู้ถ้อยคำของพระเจ้า เราจะดำเนินชีวิต ตามอย่างของโลกนี้ และจะได้รับอิทธิพลของโลกนี้ที่จะดึงเราไป แต่ถ้าวันนี้เรา รู้ความจริงของพระเจ้า เราจะรู้ว่าเราต้องดำเนินชีวิตยังไงในสังคม เราจะต้องประกาศตัวยังไงว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะไม่หลงไปตามโลกนี้ที่พยายามดึงเราออกห่างจากทางของพระเจ้านะคะ แล้ววันนี้เมื่อเรารู้ถ้อยคำของพระเจ้า เราก็จะรู้ว่าเราควรพูดอะไรในชีวิตประจำวันและสิ่งไหนที่เราไม่ควรพูดและสิ่งไหนที่เราไม่ควรคิดหรือว่าสิ่งไหนที่เราควรคิดสิ่งไหนที่เราควรทำสิ่งไหนที่เราไม่ควรทำ และเราก็สามารถใช้ถ้อยคำของพระเจ้ามาเป็นการอธิษฐานได้ยึดฉวยพระสัญญาของพระเจ้าและรู้ว่าพระองค์ทรงสัญญาอะไรไว้กับเราเราก็จะใช้ถ้อยคำเหล่านี้ล่ะค่ะที่มาเป็นคำอธิษฐานของเรา ขอบคุณพระเจ้านะคะ ถ้อยคำของพระองค์เป็นถ้อยคำที่มีชีวิตและมีฤทธิเดช เชื่อ ว่าถ้อยคำของพระองค์จะทำงานในชีวิตของเราทุกคนเมื่อ เราให้ความสำคัญในถ้อยคำของพระเจ้าและยึดฉวยพระสัญญาของพระเจ้าด้วยกันนะคะ อยากจะอธิษฐานเผื่อเราทุกคนนะคะฮาเลลูยาพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์ขอบคุณสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ที่ยอมลงมาบนโลกนี้และตายบนไม้กางเขนเพื่อเราและพระองค์ก็คือถ้อยคำนั้นที่เราทั้งหลายแสวงหาและถ้อยคำนั้นแหละจะเป็นจริงในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะขอพระองค์ให้หัวใจแห่งการรักถ้อยคำให้กับเราทุกคนด้วยเถิดให้เราได้รู้ว่าถ้อยคำของพระองค์นั้นสำคัญมากเพียงใดในชีวิตของเราในชีวิตของเราจะไม่สามารถขาดถ้อยคำของพระเจ้าได้เพราะว่าเราคือลูกของพระเจ้าเมื่อเราจะคิดอะไรจะพูดอะไรเราจะรู้ว่ามันมีพื้นฐานอยู่บนถ้อยคำแห่งความจริงของพระองค์หรือเปล่าเราจะไม่พูดที่ไร้สาระพระองค์เจ้าค่ะเพราะพระองค์ทรงสร้างเราตามพระฉายาของพระองค์เรามีพระฉายาของพระองค์การที่เราจะคิดอะไรจะทำอะไรจะพูดอะไรนั้นเราจะต้องยึดตามหลักของพระวจนะของพระองค์ว่าเราจะทำแบบไหนพระองค์เจ้าโปรดทรงสร้างชีวิตของเราขึ้นด้วยเถิดพระองค์เจ้าค่ะเราทั้งหลายปรารถนาที่จะเป็นเหมือนอย่างองค์พระเยซูคริสต์ในทุกๆวันอยากมีชีวิตที่เหมือนกับพระองค์พระเจ้าและสำแดงให้โลกนี้ได้รู้ว่าผู้ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์มีชีวิตเป็นอย่างไรพระองค์เจ้าโปรดทรงช่วยเหลือเราโปรดทรงนำเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าสิ่งใดที่มาจากโลกนี้ที่มันพยายามที่จะเข้ามาล่อลวงในชีวิตของเราขอพระองค์ช่วยเหลือเราที่เราทั้งหลายจะหลุดจากสิ่งเหล่านั้นที่ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นมาเกาะแน่นในชีวิตของเราและเรานั้นที่มีหัวใจที่หิวกระหายหาถ้อยคำของพระองค์และให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นมีฤทธิ์เดชภายในเราพระองค์เจ้าเราขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเยซูฮาเลลูยาพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณของพระองค์ทำงานในใจของเราทั้งหลายทุกๆคนด้วยเถิดให้ถ้อยคำของพระองค์สำเร็จเป็นจริงในชีวิตของเราทุกๆคนพระองค์เจ้าเราขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ขอบคุณในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เชื่อว่า ถ้าเรา ตั้งใจนะคะที่จะศึกษาถ้อยคำของพระองค์ อ่านสิ่งไหนที่ไม่เข้าใจเราก็อธิษฐานกับพระเจ้า และถ้าไม่เข้าใจจริงๆ เราก็ถามผู้ที่เป็นผู้เลี้ยงฝ่ายวิญญาณของเรา ผู้ที่ดูแลเรานะคะ เพื่อที่เราจะเข้าใจมากขึ้น ไม่ใช่เราไม่เข้าใจแล้วก็ไม่อยากอ่านแล้วท้อใจนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรให้ พี่น้องทุกคนที่จะจำเริญขึ้นจำเพาะพระพักของพระเจ้า เติบโตในถ้อยคำของพระองค์ ให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นรากฐานที่มั่นคงในชีวิตของท่าน และท่านจะไม่หวั่นไหว จะไม่สั่นคลอนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ